สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ ขายของคือเก่านะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับ ยามเช้างัวควายออกคอกคือเก่าครับพี่น้องครับ ต่างคนต่างทำมาหากินตอนเช้าๆ นะครับ งัวควายก็ออกคอกไปไฮ่ไปนานำกันกับคนนะครับ ไผบ่ทันได้กับข้าวก็แวะมาหากับข้าวนะครับ ตลาดเงียบๆ เศรษฐกิจไม่ดีเลย
เอาเลยครับ
ครับ เริ่มมีคนมาซื้อกับข้าวแหน่จักหน่อยครับ ห่างๆ นะครับ บรรยากาศอีสานตอนเช้าๆ นะครับ พี่น้องครับ รับชมบรรยากาศไปนำกันนะครับ ครับ หมูปิ้งไม้ละ 5 นะครับ ปีกไก่ไม้ละ 20 บาท หมูปิ้งหมูใหญ่ 20 บาทนะครับ ไม้ละ 20 บาท ครับ ห่อส้มนะครับ ส้มหมูส้มเนื้อนะครับ ห่อละ 10 บาทนะครับ ท้องฟ้ากำลังดีครับ อากาศมืดครึ้มดีนะครับ บ่แดดร้อนนะครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ นี่คือบ้านโนนสวนป่า ตำบลน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับ ท้องฟ้าสลัวๆ นะครับ อากาศกำลังดีตอนเช้าๆ นะครับ ผู้ใดตื่นเช้ามาก็ได้สูดอากาศบริสุทธิ์แต่เช้าๆ นะครับ สวยๆ บ่ายมาก็สิแดดนะครับ ปิ้งหมู ปิ้งปลาดุก หมูปิ้งน้อยไม้ละ 5 บาทนะครับ ปลาดุกตัวละ 25 บาท ครับ นั่งรอใส่บาตรกันนะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ จ่ายใส่ถุงไว้ให้เราเลย ครับ พระมาแล้วก็ใส่บาตรตอนเช้านะครับ เป็นพระวัดขามทองนะครับ วัดบ้านโนนนะครับ วัดขามทอง ตำบลน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ไปพาตา
บรรยากาศใส่บาตรตอนเช้าๆ หน้าบ้านครับพี่น้องครับ รถไถก็ออกไฮ่ออกนานะครับ สวยๆ มาจักหน่อยนะครับ ถ่านแตก
15
15 ก็แยกไป เช็ดนี่อยู่
บ่
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ครับ ไม้ละ 20 บาท ไม้น้อย 25 บาท ครับ